อยู่กับช่องแม่ภูผาคนบ้านๆ นี้ตื่นเช้ามาบรรยากาศดีๆค่ะ พร้อมกับสายฝน แล้วเราจะพามาเก็บผัก เก็บผักไปลวกกันจ้า ผักกำลังงามๆเลย แต่งามๆเลยจ้ะฝนตกปล่อยๆฝนก็ลิ้นนั่นตกลิ้นลิ้นผักงามงามเก็บผักลูก เดี๋ยววันนี้จะตำน้ำพริกกับน้ำพริกปลาทูนี่ก็ได้ผักแล้ว ผักปังไม่รู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอิหยังผักงามงามบ่ได้เก็บโดนแล้วยาวเบิดแล้ว กินนำก็บ่ทัน